เวลาเขาอยู่ด้วยกันมันน่ารักมากนะทุกคนมันครบจริงๆค่ะบุ๋มเอาบรรยากาศที่น้องร้องเล่นเต้นกันมาให้ดูคือแบบ มันเป็นอะไรที่น่ารักใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากบุ๋มเชื่อว่าหลายๆคนน่ะจะต้องอยู่ ดูน้องอ่ะดูไปยิ้มไปเหมือนบุ๋มบางทีเราเผลอยิ้มเองอ่ะทุกคนไม่รู้อ่ะใครเป็นเหมือนบุ๋มบ้างอ่ะ ตราบใดที่เรายังดูไปยิ้มไปอยู่เนาะเขาก็ยังเป็นความสุขให้พวกเราอ่ะทุกคน แล้วไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้นที่เรา จะต้องเลิกดู เพราะเขาก็ยังมีความน่ารักเขาก็ยังเป็นความสุขให้เราไม่ใช่ว่าวันใดวันหนึ่งเขาไม่น่ารักขึ้นมาเราจะว่าเราจะด่าเขานะอันนี้มันก็ไม่ใช่เนาะ แต่ตอนนี้นะตอนนี้เขายังมีความ น่ารักและเป็นความสุขให้เราอยู่ เราก็จะดูต่อไปแล้วไม่มีเหตุผลใดๆที่เราจะไม่เชียร์นอกจากเขาประกาศว่าเขามีแฟนกันแล้วแค่นั้นเอง ฉันเชียร์มาเป็นปีๆไม่ใช่ปีๆสิ 5-6 ปี เพราะฉะนั้นฉันต้องเชียร์ต่อไม่มีเหตุผลใดที่ฉันจะต้องหยุดเชียร์ นอกจากเขาประกาศเหมือนเดิม นั่นแหละตามนั้น
ว่าจริงบ่หัวใจถามเจ้าของคำเดียวว่าจริงบ่
เกิดความรักครั้งใดบ่เคยได้รู้อยากจะเจอเนื้อคู่แต่ดันไปเจอเนื้อตัวเดินก็ต้องจะเป็นเรื่อยไป
สู้เขาแต่ว่าเขาในช่วงก่อนน้องเต้าขึ้นหอได้ก็สอบไปฮอดเขาเมื่อวานสิไปหาไปคนที่ช้ำก็คือเงา สวัสดีครับผม กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสเวมันหลอกให้ห่างแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพมาฉันก็คุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทนหัวใจเป็นจังใดก็บอกเคยสมมาบอกทุกคนให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นยา
ขอบคุณพี่ต้นครับสวัสดีครับสวัสดี
กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสเวมาหลอกให้ห่างแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพคนมาฉันก็คุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทนหัวใจเป็นจังใดก็บอกเคยสมมาบอกทุกคนให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นยา ชดเจอ มันก็บอกเป็นของที่ลืมง่ายๆพอตั้งแต่ที่ลืมเจ้าก็กลับมาใหม่ปานว่าเฮาเป็นของตาย บ่สิไปก็ที่มาไว้สมาเศร้าคิดสานามาถึงใดก็กลับไปทางนั้นล่ะ ไอ้กำลังสิลบหอยน้ำตา โอ้ย คือบอกเป็นของที่ลืมง่ายๆพอตั้งท่าสิลืมเจ้าก็กลับมาใหม่ปานว่าเฮาเป็นของตาย
มานำกันอีหลีบ่เนี่ย
บาดสิไปก็ที่มาไว้สมาเศร้าคิดสานา
มาทางใดก็กลับไปทางนั้นล่ะ
นั่นล่ะ
ไอ้ที่ฝากที่น้องเอ่ยน้ำตา
น้ำตา เข้าใจอยู่นะแต่ว่าไอ้หากบ่ได้ บ่แม่นผมหรือคิดอีหยังทั้งนั้นหากที่เฮาตั้ง ตายแล้วกู เราไม่ทัน
อยู่เป็นของขวัญชิ้นสุดท้าย
อยู่เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายให้อายได้บ่หากสุดท้ายของอายได้บ่ อายขอสำนี อยู่เป็นคนสุดท้ายของอายได้บ่คนดีจับมือน้ำกันจากวันนี้ อยู่เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายของอายได้บ่มาหากสุดท้ายของอาย
ได้บ่
ขอสำนีไปไปมา เอาอยู่เป็นคนสุดท้าย
ของอายบ่คงดีจับมือตั้งแต่วันนี้
จากวันนี้ ได้บอกของขวัญของอาย